สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Deep Dream ฝันลึก ก็เกมนี้เขาไม่ได้เขียนเนื้อเรื่องนะ แต่เขาบอกว่าเป็นเกมสยองขวัญแนวจิตวิทยา ก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่าว่า มันจะเป็นยังไง อะไร5 new level อ๋อ คุณจะเจออะไรใน full version อ่ะ ภาษา Event Import UI คืออะไรเพิ่ม UI Setting แล้วก็ Level คล้ายอะไร กดเริ่มไม่ได้กดได้แหละ <laughs> ว่าแม่งค้าง โอ้ฉันอยู่ที่ไหนนี่ ฉันเหนื่อยมากแล้ว ฉันต้องไปนอนแล้วแหละ What โอ้โห แต่เมาส์นี่ลื่นมากเลยนะ เปิดไฟได้ไหม แล้วเป็นบ้านแล้ววะเนี่ย โอ้โห my god กด E หลับแล้ว Coffee Coffee เฮ้ย เอ้า นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย สถานรับเลี้ยงเด็กเหรอ โอ้โห เดี๋ยวนะ ทำไมต้องเป็นสีเนี่ย เฮ้ย Bendy and the Ink Machine สถานรับเลี้ยงเด็กนี่เป็นคนค่อนข้างสมัยใหม่นะเนี่ย น่ารักว่ะ ไปวิ่งได้เฮ้ย นี่มันตัวจากในอนิเมะไม่ใช่เหรอ มีตุ๊กตาด้วยเหรอ อุ้ย สวยจัง เป็นตุ๊กตาที่ค่อนข้างสวยนะ ว้าว สวยมาก เอาไปลูกตบได้ไหม <laughs> ไปแล้ว ต้องไปทางนี้มั้ง เพราะแม่งทางเดียวที่ขาว เมาส์นี่ค่อนข้างเร็ว สะบัดทีหนึ่งนี่รู้เรื่อง โอ้โห เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ที่นี่ที่ไหน ขาย backroom เลย หวังว่าเพลงยังไม่มีลิขสิทธิ์นะ เหมือน backroom เลย แบบลึกเข้าไปเรื่อยๆ ปาฟุตเทจ ไป โอ้ เดินพลังแห่ง Unreal Engine โอ้ ที่ไหนนี่ ซูเปอร์มาร์เก็ต ห้าง ร้านสะดวกซื้อ น่าจะห้างแหละ เฮ้ย ได้ยินเสียง เหมือนมีคนตีเอาไม้กระทบกัน ไม้กลอง ทางนี้อ่ะ ทางเดียวนะ ไป โอ้โอ้โห ที่ไหนวะเนี่ย backroom มาหรือเปล่า นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย สถานที่ที่คุ้นเคยอย่างนั้นเหรอ เหรอคุณเหรอวะ อืม ประตูสีขาวน่าจะเป็นทางออกจากความฝันนี้แล้วนะ น่าจะคล้าย backroom นะ นี่มันฝันซ้อนฝัน Inception แต่มันก็ไม่ได้ให้เราเห็นอะไรเยอะแยะเลยนะ ให้เห็นน้อยมาก ไม่ค่อยเจอ ในเกมเต็มอาจจะเจออะไรก็ได้ เจออะไร อ่ะค้างแล้ว เจอดีเอ็น นะ เพลงตอนหลังอะน่าจะมีลิขสิทธิ์เพราะแม่งขึ้นสควอตเกมตอนหน้าต่อตาเลย <laughs> ก็รู้สึกว่าเหมือนเกมนี้เขาก็ยังแบบว่าไม่ได้ให้เราเห็นอะไรเยอะๆนะเพราะเป็น demo ด้วยแหละ ตัวเกมก็ไม่ได้บอกอะไรมาก บอกให้แบบฝันลึก น่าจะเป็นฝันแบบซ้อนฝันเข้าไปเรื่อยๆ แต่ว่า feel เกมมันเหมือน backroom เลยนะแบบน่าจะเกมเต็มน่าจะให้เราไปเจออะไรได้แหละ หรือไม่ก็เอาเกมเต็มเลยก็ได้ แต่ว่า ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ โอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วย จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย